สวัสดีครับ พุทธชนคนทั่วไปเข้าใจทุกข์ ความสงบคือความสุขสว่างใส ใครเห็นทุกข์คือเห็นธรรมนำจิตใจ จะอยู่ไหนอยู่อย่างไรก็ใสเย็น คนส่วนใหญ่ทั่วไปต่างใฝ่สุข จะมองข้ามความทุกข์ความยากเข็ญ จะมักใหญ่ไม่ขัดเขินเกินจำเป็น จนผิดพลาดอย่างที่เห็นเป็นประจำ สังคมคนวังวนกรรมทำให้คิด ตัวตัณหาพาจริตคิดใฝ่ต่ำ ขวาเป็นซ้ายผิดเป็นถูกขาวเป็นดำ สร้างผมกรรมนำหนุนกับบุญตน ถ้าเข้าใจไม่ลืมหลงรู้ปล่อยวงปล่อย ไม่เหลืองลอยพลอยเข้าไปไร้เหตุผล รู้สาระแก่นสารฐานตัวตน รู้คุณค่าความเป็นคนที่เท่ากัน มีสุขบ้างทุกข์บ้างตามประสา ใช้สติและปัญญามาสร้างสรรค์ อย่ามัวนั่งกังวลทุกข์อยู่กับมัน ทั้งสุขทุกข์ถ้าเท่าทันมันย่อมดี ถ้าปล่อยว่างวางได้ใจเป็นสุข จะเลิกหนัวเลิกทุกข์กรรมวิถี ให้มุ่งมั่นสรรกระทำแต่ความดี การรู้ทุกข์คือวิถีพุทธชน ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ คนที่น่ากลัวคือคนที่โกโลภโกรธหลง สามอย่างนี้แหละที่ทำให้คนเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ยิ่งใครมีมันมากเท่าไร ก็จะเปลี่ยนคนนั้นไปมากเท่านั้น นี่แหละคือตัวกำหนดกรรม เมื่อมีจงรู้จักให้ เมื่อได้จงรู้จักพอ เมื่อขอจงรู้คุณค่า คนเราเกิดมาถึงเวลาก็ต้องจากไปนะครับ